กับสวัสดีครับ ช่องสามารถชาแนลภูมิใจเสนออีกแล้วครับท่าน คลิปนี้ก็จะมาว่า เล่าประวัติ หลวงปู่สวงออยเดียนสลูนนะครับ วัดโพพัฒนาอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ หลวงปู่สวงที่เรารู้จักกันนามนี้ในปัจจุบัน เมื่อก่อนนี้ชาวบ้านในท้องถิ่นอำเภอขุขันธ์และอำเภอใกล้เคียงที่มีภูมิลำเนา อยู่แถบชายแดน ตามเชิงเขาพนมดงรัก ซึ่งเป็นแนวเขตแดนระหว่างกัมพูชากับประเทศไทย ชาวบ้านมักจะเห็นท่านเป็นผู้ทรงศีลปฏิบัติธรรม พักอาศัยอยู่ตามกระท่อม ในไร่นาของชาวบ้านโคก และเวียนไปที่นั่นที่นี่บ้างนานๆจะกลับมาเห็นในที่เดิมอีก ในสายตาและความเข้าใจของชาวบ้านในสมัยนั้น มองท่านในฐานะที่มีคุณวิเศษเหนือคนทั่วไปเท่านั้น และเรียกขานท่านว่า ลูกอ้าว เนาะ ลูกอ้าวเบาะ ซึ่งเป็นภาษาเขมรหมายถึงพระดาบส ที่เป็นผู้รักษาศีลอยู่ตามถ้ำเขา ลำเนาไพรในสมัยนั้นยังมี ป่าพันไม้อุดมสมบูรณ์และสัตว์ป่านานาพันธุ์ ได้มีลูกศิษย์ติดตามหลวงปู่เดินธุดงค์ไปตามป่าเขาแถบชายแดนไทย <coughs> และตลอดจนถึงประเทศเขมร แต่ก็อยู่กับหลวงปู่ได้ไม่นาน จำต้องกลับบ้านเนื่องจาก ทนความยากลำบากไม่ไหว หลวงปู่จึงเดินธุดงค์ไปในที่ต่างๆ ตามลำพังเป็นส่วนใหญ่ และไม่มีใครทราบถิ่นกำเนิดและอายุของหลวงปู่ที่แท้จริงได้ รู้แต่ว่าหลวงปู่เป็นชาวเขมรต่ำ เข้ามาในประเทศไทยนานแล้ว คนแก่คนเฒ่าผู้สูงอายุที่เคยเห็นท่านเล่าว่า ตั้งแต่เป็นเด็กๆ เกิดมาก็เห็นท่านในสภาพลักษณะเหมือนที่เห็นในปัจจุบันนี่แหละ จะผิดจากเดิมไปบ้างก็เล็กน้อยเท่านั้นเอง ประกอบด้วยหลวงปู่เป็นคนพูดน้อย และไม่เคยเล่าประวัติส่วนตัวให้ใครฟัง จึงไม่มีใครที่สามารถ รู้อายุและประวัติที่แท้จริงของท่านได้ ชาวบ้านแถบนี้พบเห็นหลวงปู่บ่อยๆ ที่ชายป่าบ้านตะเคียนราม อำเภอภูสิงห์ บ้านลุมพุก บ้านโคกโพน อำเภอขุขันธ์ และหมู่บ้านอื่นๆ เกือบทุกหมู่บ้านในบริเวณตลอดแนวชายแดนท่านจะเดินทางไปมาอยู่ในบริเวณแถบนี้ โดย <coughs> โดยตลอด แต่ก็จะไม่อยู่เป็นประจำในที่แห่งเดียวเป็นเวลานาน บางทีหลวงปู่จะหายไปนานสองสามปีถึงจะกลับมาใหม่อีก ครั้งหนึ่งโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าหลวงปู่ไปอยู่ที่ไหนมา ในช่วงหลังมานี้พบหลวงปู่พำนักอยู่ในกระท่อมในนาบริเวณต้นโพบ้านขยอง กระท่อมกลางนา ระหว่างบ้านสะสมกับบ้านจะบก และบ้านอื่นอีกในท้องถิ่นเดียวกันนี้ ในระยะหลังนี้ได้มีผู้ภาวนาเป็นลูกศิษย์อาสาขับรถให้หลวงปู่นะครับ เดินทางไปในที่ต่างๆ ทำให้มีผู้รู้จักหลวงปู่มากขึ้นไปเกือบทุกจังหวัดในประเทศไทย ในแต่ละวันจะมีคนจำนวนมากเดินทางเข้ามากราบไหว้หลวงปู่เป็นประจำ จึงทำให้บางคนก็สมหวังได้มีโอกาสกราบนมัสการบางคนมาไม่พบ ต้องคอยหลวงปู่เป็นเวลานาน กว่าหลวงปู่จะกลับมาถึง แม้จะต้องพบกับความยากลำบากเพียงใดลูกศิษย์ก็ทนรอได้ เพียงขอให้ได้มีโอกาสกราบนมัสการหลวงปู่สักครั้งในชีวิตเท่านั้นเองนะครับ หลวงปู่สวงท่านเป็นพระที่มักน้อยสันโดษสมถะ มีความอุเบกขาสูงสุด ให้ความเมตตากับผู้ที่ได้พบเห็นทุกคน และให้ความสำคัญกันทุกคนเท่ากันหมด ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นคนยากจนเป็นเศรษฐีหรือรู้จักกับหลวงปู่มานานก่อนหลังก็ตามนะครับ หรือได้ติดตามรับใช้หลวงปู่มานานก็ตาม ท่านไม่เคยเอ่ยปากนับว่าเป็นสิทธิ์ หรือให้สิทธิพิเศษแก่คนใดคนหนึ่ง โดยเฉพาะแม้แต่คนเดียว ทุกคนจะได้รับความเมตตาจากหลวงปู่เท่ากัน จึงทำให้มีผู้มากราบไหว้หลวงปู่เป็นประจำ และเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ความเป็นอยู่ของหลวงปู่ท่านจะอยู่อย่างเรียบง่าย จำวัดอยู่ตามกระท่อมปลายนาหลังเล็กๆ มีไม้กระดานเพียงไม่กี่แผ่น บางครั้งก็มีเพียงสองสามแผ่น พอนอนได้เท่านั้น ทุกแห่งที่หลวงปู่จำวัดอยู่ จะมีเสาไม้ไผ่สูงๆปักอยู่ และมีเชือกขึงระหว่างกระท่อมกับเสาไม้ หรือต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆ มีว่าวขนาดใหญ่ทำด้วยจีวรหรือกระดาษผูกไว้เป็นสัญลักษณ์ และที่สำคัญคือหลวงปู่จะก่อกองไฟไว้เสมอ บางครั้งลูกศิษย์เอาของไปถวาย บางครั้งลูกศิษย์เอาของไปถวายหลวงปู่ก็จะโยนเข้ากองไฟ ฉะนั้นถ้าเห็นว่ากระท่อมใดมีสิ่งของดังกล่าว ก็หมายความว่าที่แห่งนั้นหลวงปู่เคยจำวัดหรือเคยอยู่มาก่อน ตามปกติหลวงปู่จะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สามารถนั่งรถเดินทางไปไหนมาไหน ได้เป็นเวลาติดต่อกันหลายวัน โดยหยุดพักเพียงเล็กน้อย ท่านไม่ค่อยเจ็บป่วย หรือแสดงอาการว่าเหน็ดเหนื่อยแต่อย่างใด จะมีบ้างก็เป็นการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆและก็หายได้ ในเร็ววัน โดยไม่เคยฉันยาเพิ่งจะมีอาการป่วยปรากฏเมื่อไม่นานมานี้ โดยหลวงปู่มีอาการป่วยและ ไม่ฉันอาหารติดต่อกันมาเป็นเวลาหลายวัน วันที่เจ็ดกันยายนสองห้าสี่สาม <coughs> ขออภัยครับ เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาหลวงปู่ได้เดินทางเข้าไปในจังหวัดศรีสะเกษ และได้พบกับลูกศิษย์นายสมยศที่ธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาศรีสะเกษ ซึ่งขณะนั้นหลวงปู่เองก็มีอาการป่วยคือมีเสมหะ และเสียงแหบแห้ง พูดฟังไม่ค่อยชัดและได้ออกจากธนาคารกรุงเทพไปที่บ้านอาจารย์ทวีศักดิ์ ในระหว่างที่ลูกศิษย์หารือกันว่าจะพาหลวงปู่ไปหาหมอที่อำเภอประโคนชัย หลวงปู่ก็ตื่นขึ้นมาและขอน้ำล้างหน้า หลวงปู่ได้บอกกับนายสมยศว่า จะขอกลับบ้านที่บ้านตะเคียนรามด้วย พวกลูกศิษย์ที่อยู่ในขณะนั้นได้ขอร้องให้หลวงปู่ไปหา หมอที่อำเภอประโคนชัย แต่หลวงปู่ไม่ยอมจึงได้พาหลวงปู่ไปที่บ้านตะเคียนราม ถึงเวลาประมาณสองทุ่ม และหลวงปู่ได้นั่งอยู่ในรถสักครู่ใหญ่ๆ จึงได้บอกให้ลูกศิษย์ก่อไฟ ลูกศิษย์ที่ติดตามมาจึงได้ทำตามที่สั่งให้หลวงปู่ผิงไฟ และนวดเฟ้นให้ จนถึงเวลาประมาณตีหนึ่งเศษ หลวงปู่ก็บอกว่าจะไปตามทางตามเพลา โดยมีเพียงหลวงปู่และนายสัญชัยเป็นผู้ขับรถเท่านั้น และหลวงปู่ได้เดินทางไปที่กระท่อมข้างวัดป่าบ้านจะบก จนกระทั่งถึงประมาณบ่ายสองโมงของวันที่แปดกันยายนสองห้าสี่สาม อาการป่วยของหลวงปู่ก็กำเริบหนักขึ้น หลวงปู่ได้บอกกับลูกศิษย์ว่าจะไปที่บ้านลุ้น และได้ให้นายกันหาลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดคนหนึ่ง ซึ่งอยู่บ้านละลมถอดเสื้อออกมาเพื่อพัดด้านหลังให้กับหลวงปู่ หลังจากพัดอยู่นานพอสมควรก็ได้บอกให้ลูกศิษย์ที่ร่วมกันอยู่ในกระท่อมนั้นช่วยกันงัดแผ่นไม้กระดานที่หลวงปู่นั่งทับอยู่ออกมาหนึ่งแผ่น ทั้งที่หลวงปู่ยังนั่งอยู่บนกระดานแผ่นนั้น พองัดออกมาได้หลวงปู่ก็ได้พนมมือไหว้ไปทุกสารทิศและพูดเป็นภาษา และพูดเป็นภาษาเขมรแปลเป็น ภาษาไทยได้ความว่าพศสองห้าห้าศูนย์ถึง ห้า หางนาคขวาดน้ำ ให้โลกมาได้ครึ่งหนึ่งแล้ว กำลังจะขวาดน้ำขึ้นมาล้างโลกจะเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ คนไม่ดีไม่มีศีลธรรมจะล้มตายมาก ส่วนคนดีมีศีลธรรมจะอยู่รอดปลอดภัยได้ ต่อไปเมื่อพศสอง พันห้าร้อยห้าสิบห้า คน คนเก่ง <coughs> อยู่ในเมืองไทยอยู่ที่ไหนก็ตามแต่มุมไหนก็แล้วแต่พ่อแม่ญาติพี่น้อง ไม่ต้องสู้จะ ตายหมด น้ำทะเลตีข้างล่างได้ครึ่งโลกแล้ว ไม่ใช่ครึ่งประเทศนะ ครึ่งโลกแล้วมาบอกให้หยุดนะ ไม่ต้องอยากชนะกันให้ออกไป อย่ามีเวร อย่ามีกรรมต่อกัน <coughs> นะครับ ก็ จบคลิป นี้ก่อนนะครับ ตอนที่หนึ่งนะครับ จบคลิป ต่อเลยก็ได้ครับ พวกที่ทำลายศาสนาพระมหากษัตริย์ให้รู้ไว้ นางนาคเป่าน้ำทะเลพวกทำไม่ดีจะตายหมด เทวดาตัดสินเอง เจ้ากรรมนายเวรตัดสินเอง แต่หลวงพ่อไม่กลัวแล้วก็ไม่หนีด้วย หลวงพ่อนี้ ในตัวสังขะหลวงปู่สวงท่านจะละสังขารเมื่อวันที่ แปด กันยายน สองห้าสี่สอง ขึ้นสิบค่ำเดือนสิบปีมะโรงสรีระสังขารของท่านตั้งอยู่ในโลงแก้วที่มองเห็นได้ชัดในศาลาออย เตียนสลูน วัดไผ่พัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ถึงแม้ว่าหลวงปู่จะไม่ได้บอกว่าท่านเกิดที่ไหนเมื่อไหร่ บวชเป็นพระภิกษุในเมืองไทยหรือเขมร แต่ท่านก็เล่าถึงเรื่องการออกธุดงค์เผชิญกับสิ่งลี้ลับในป่าเขาพนมดงรัก มาอย่างมากมายให้ลูกศิษย์ของท่านฟังว่าครั้งหนึ่งท่านธุดงค์เข้าไปในป่าขุยใหญ่ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ และได้ปรากฏอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ยามโพเพก็มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งมาหาท่านคนหนึ่งบอกกับท่านว่า ที่ตรงนี้ พักจำวัดไม่ได้หรอกหลวงพ่อ นี่มันต้นตะเคียนมีนางพายตะเคียนสิงสถิตอยู่ข้างๆ ก็เป็น ดงกล้วยตานีมีคนหลงเข้าไปโดนมันหลอกเอาจนเป็นบ้าเป็นบอ จนถึงตอนนี้ยังไม่หายเลยขอรับหลวงปู่สวงท่านยิ้มแล้วพยักหน้ารับบอกว่าฉันรู้แล้วว่ามีนางพายตะเคียนสิงอยู่ เขาเป็นเทพผู้หญิงมีอารมณ์อ่อนไหว ใครทำไม่ดีกับเขาคนนั้นก็ต้อง โดนเขากระทำตอบโต้อันเป็นพระภิกษุมาดี ไม่ได้ไปลบหลู่อะไรเขา เขาจะมาทำอะไรฉันล่ะ ชายกลุ่มนั้นพยายามอ้อนวอนขอร้องท่านให้ยกกฎเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านจะปลอดภัยกว่า แต่หลวงปู่ก็ยังยืนการที่จะปักกฎบำเพ็ญศีลภาวนาอยู่ที่ตรงนั้น คนกลุ่มนั้นทั้งหมดเห็นว่าไม่ได้ผลจึงกลับเข้าหมู่บ้านไปหลวงปู่สวงท่านว่านางตะเคียนที่ต้นไม้นั้นตอนนี้ไม่มีแล้วเพราะโดนหมอผีชาวเขมรใช้เวทมนต์ขับไล่และคนกลุ่มนั้นก็มานิมนต์ ให้ท่านเข้าไปปรากฏในหมู่บ้านก็นำมาโดย หมอผีคนนั้นและคิดที่จะลองของกับท่านดังนั้นคืนนั้นหลวงปู่สวงท่านจึงใช้กิ่งไม้เขียนยันเอาไว้ที่พื้น ดินรอบกฏป้องกันอันตรายจากศัตรูที่จะมาเล่นงานท่านแล้วนั่งจำศีลภาวนาไปจนดึก ถึงได้มีลมแรงกระโชกมาที่กฏของท่านเป็นระยะหลวงปู่จึงกำหนดจิตดูให้รู้แจ้งเห็นจริงแล้วท่านก็เห็นตะขาบ ตัวขนาดเท่าท่อนแขนยาวขนาดงูจงอางในนิมิตกำลังหาทางเข้ามาหาท่านที่กฏ อยู่ นะครับนอกยันที่ท่านเขียนเอาไว้แต่หลวงปู่ก็ไม่ได้ตกใจอะไร เพียงแต่พึมพำออกมาว่า เล่นกันแรงขนาดนี้เลยเหรอถ้าเป็นสงฆ์ใหม่ไม่มีคาถาอาคมแก่กล้าหลงเข้ามาธุดงค์จะทำเช่นไรกันและหลวงปู่ท่านก็ตั้งนะโมเสกมนต์คาถา ว่าวิรูปักเขเป่าพรวดออกไปกำหนดจิตดูอีกครั้งก็ไม่เห็นตะขาบตัวนั้นแล้วรู้แต่ว่าหมอผี คนที่ปล่อยตะขาบออกมาโดนตะขาบตัวเองกัดตายก็ตอนที่ท่านออกไปบิณฑบาตในตอนเช้านี่เอง แบบกรรมสนองกรรมนะครับคาถาคำว่าวิรูปักเขสั้นๆของหลวงปู่สวงจึงควรที่จะจดจำเอามา ใช้อย่างยิ่งเพื่อป้องกันอันตรายจากภูตผีปีศาจและพวกสัตว์มีเขี้ยว มีพิษทั้งหลายเช่นงูตะขาบแมงป่องมีพระอีกหลายรูปท่านพูดเอาไว้ส่วนใหญ่เป็นพระอริยสงฆ์ทั้งนั้นครับ จากบางส่วนของหนังสือชีวประวัติหลวงปู่สวนออยดินสตุ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ จบคลิป ชีวประวัติ ประวัติของหลวงปู่สวง ออยเดียนสรูนนะครับเพียงเท่านี้ กดกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่องสามารถชาแนลด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับวัดถ้ำกองเพลอำเภอหนองบัวลำพูจังหวัดอุดรธานีนะครับติดตามกันครับ คลิปนี้สวัสดีครับ